อยู่ป่ะ
ไม่อยู่ ไม่อยู่
โอ้กินขยมแล้วนะ
เออ โหกดอย่างแรง ไม่อยู่
โอ้อะไรวะคันกระเด้งวะ
เออไอ้คันนั้นน่ะไม่อยู่มาอยู่มาดูตัวที่มันอยู่นะ นี่นี่ นี่ นี่ตัวที่อยู่ โอ้บันไล เพี้ยนเลยวะนะแมว อุ้ย ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว ลอยมาแล้ว สวยงาม นี่ครับตัวสวยเลย สวยงามเลย
โอ้เห็นตั้งแต่คันโค้งวัดเลย
ไงบ้างครับ
คันเอ็นยอนครับ
ซับเฮ้ย เนี่ยเนี่ยโอ้ตึงมือเลย เฮ้ย ทางนี้ฮอตจัด สวยงาม ตีคันนี้คันนี้กินครับผมตีคันนี้คันนี้กินครับ อยู่ไหมอยู่ไหมไม่อยู่อ่ะนะแมว เฮ้ย คุณหลอกดาว อ๋อแมวเห็นปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ อ่า นักตกปลาทุกท่านครับ ก็วันนี้ผมกับนักกอล์ฟ
มาตกปลาคลองหกครับจะเป็นเอ่อ คลองหกแล้วก็มาฝั่งวังน้อยครับที่จะไปฝั่งวังน้อยทางโน้น แต่ผมไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าคลองอะไร
จากจากที่ดูแผนที่เนาะ
อ่า
โซนตรงนู้น ตรงกับคลองนี้แหละเส้นนี้แหละตรงประตูน้ำฝั่งวังน้อยจะเขียนว่าคลองอะไรนะบางน้ำส้ม
อ่า
ส่วนถ้าทางทางซ้ายมือผมนะคือคลองเราคลองระพีพัฒน์
ใช่คลองยาวครับ
คลองยาวขวางไปถึงตูน้ำพระอินทร์เลยนะครับแล้วก็มีประตูน้ำที่
ใช่
เชื่อมเชื่อมเชื่อมคลองระหว่าง วังน้อยกับระพีพัฒน์เนี่ย
ใช่แล้วแต่ตรงนี้
ผม ไม่รู้
เราไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าคลองอะไร
เออ
เพราะผมก็มาตามน้าๆที่เขาส่งงานในกลุ่ม
ใช่ครับผม
ในกลุ่มตกปลานวะเขาบอกว่าปลา อ่าปลาคลองนี้ มีปลานิลตัวสวยๆกิน
ใช่
อ่าผมกับน้าแมวก็เลยมาลองดูเพราะว่าเราอยู่ไม่ไกลครับผมอยู่ผมกับน้าแมวอยู่ฝั่งพยอมเนาะ
ครับ ใช่ของสอง
อ่า
มาที่นี่ก็คือของหก
ใช่เข้ามาแถวนี้ก็คลองหก
ก็ ไม่ไกลครับจากบ้านมาถึงเนี่ยก็สิบสี่กิโลครับ
อ่า
คือครั้งนี้เรามาครั้งที่สอง
ใช่
ครั้งแรกเมื่อวันเสาร์วันเด็กอะครับเรามาลงตรงนู้นต้นต้น อะไรนะจามจุรี
ต้นจามจุรีจุดแรกเลย
ต้น ใช่
ก็ถ้าห่างเข้ามาจากในคลองก็ประมาณสักกิโลหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่าเข้าเข้ามาข้างในไปทางฝั่งวังน้อย
ครับผม
ก็จุดจุดนี้ก็จะมีที่ที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นอ่า
เสา
เสาไฟฟ้าแรงสูงครับอยู่ตรงเนี้ยอยู่ข้างๆกัน
อ่าก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมเนาะคลิปนี้
ใช่ครับ
เราจะ ได้ปลานิล
มากน้อยแค่ไหนหรือว่าเราจะมีอ่าไซส์สวยๆมาให้นานาได้ดูกันหรือเปล่าเพราะตอนนี้อ่ารู้สึกว่าจะเป็นไซส์ที่
ใช่ ใช่ครับผม
กำลังแดดเดียวขึ้นไปหาไซส์สวย ได้ครับ
เดี๋ยวเรามา ติดตามรับชมคลิปกันนะครับผมก็
เดี๋ยวมาติดตามใช่ครับ
ฝากติดตามช่องนักกอล์ฟครับสอกินเกลี้ยงหน่อยครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืม
ช่องน้าแมวครับผมอ่าแมวกินปลาครับผม
อ่าช่องผมแมกินปลา Channel นะครับ เอฟ ซี นักกอล์ฟก็มารับชมช่องผม
ใช่ครับ
เอฟ ซี ผมก็มารับชมของนักกอล์ฟด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะ
ใช่ครับ
ตกปลาช่องเล็กๆตกตกปลาสายคลองสายธรรมชาติ
ใช่
ครับผม
สำหรับคนที่ชอบตกปลานิลชอบตกปลาสายธรรมชาติก็เข้ามาดูได้ครับ
ช่วงนี้กำลังบ้าตกปลานิลกันครับผม <laughs> ไปโอเคไปรับชมไปรับชมคลิปกันครับผม
<laughs> ใช่ครับผมไป
ไป
ไปติดตามชมกันครับผม <laughs> โอ้พอไซส์ได้ครับ ดีครับพอได้เลย หันไปแล้วหันไปแล้ว หันไปแล้ว โอ้ เงียบอุ้ยโอ้กินสองตัวติดเลยหนุนตัวนั้นยังไม่เก็บเลยนุ่น คุมผ้าไว้อยู่ เอ้าน้องแมวก็กินเลยนุ่น
ลุดลุด
โอ้โห มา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 ดึกดึกสองคัน อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่หวานน้องแมว
โอ้ปลาอะไรอ่ะ โอ้นิลใหญ่สวิงไม่มี
เอา
เอาวะสวิงอ่ะ
เอาไม่เอา
เอานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาสวิงก่อน
เดี๋ยว กุญแจรถผมอยู่ในนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาสวิงก่อนครับ กดยังไงอ่ะ
อ่ามันมีปุ่มกดฝาท้ายอยู่กดค้างไว้ โอ้นิดเดียวว่ะ นิดเดียว ตักอย่างนั้นก็ได้นะแมวนี่ลงได้อยู่ ลืมบอกว่าดึงสุดออกไม่ได้
เดี๋ยวเอากล้องไป
ติดปากนิดเดียว
โอ้โห
ใต้ปากนิดเดียว ได้ไหม นั่นน่ะเนี่ยอยู่ใต้ปากนิดเดียวอ่ะ
เอ้
โอ้ย
ย แต่ก๊อปรับผมจะล่วงน้ำโอ้
ระวังลื่นนะ
โอ้ย ใส่โบมาแล้วเพื่อน
เข้าร่มเข้าร่ม ของน้องแมวเปิดอยู่นะ
นี่
เดี๋ยวเอาตัวมาให้ดู เอาเบ็ดออกก่อน หลุดพอดีอ่ะ
โอ้โหเข้าสวิงปุ๊บหลุดพอดีครับ โอ้โห
เอา
มาแล้ว
อู้ นี่ครับโอ้โห
สวยงามสวยงาม
ไซโบไซโบ
ใส่โพ กิน
สวยงาม
ฝั่งนู้นไม่เคยกินครับแต่กินตัวเบลอ สวยสวย
สวยครับสวย ไงเมื่อกี้ ไอ้คันนี้ก็เหมือนหย่อน
ปลากินเป้า
ปลา ปลาเล็กอะตอดไอ้สองคันนี้ <laughs> ปลาใหญ่กินได้คันนั้น นี่ครับโอ้ย นู่นนะน้องแมวก็มานะ เนี่ย ผมก็มานู่น น้องแมวก็มานู่น
แล้วก็ก็มา
เนี่ย
น้องเมียก็มาครับสองแต้ม
โอ้โห วุ่นวายกันแล้ววันเนี้ย
ไปกันแล้ว
ว้าวุ่นแล้ววันนี้ว้าวุ่นแล้ววันนี้อยู่ไหม ไม่ลงไม่รอละหมดเลยละ โอ้ โอ้โห ดูดู ตะเพียน นั่นแล้วแมวได้ปนิน นี่ โอ้โห อืม ตึงมือเว้ย
สวยเลย
โอ้ย มันก็ตึงมือเดี๋ยวเอียงข้างมา โอ้ ยังไงครับ ตึงมือตึงมือตึงมือโอ้ โอ้โห โอ้โห ตัวสวยเลยอะ บางล่มด้วยนะเนี่ย
นี่ครับ
นี่
โอ้ตัวใหญ่ว่ะ เหงือกบานมาเลย
สวยอยู่ โอ้ สวยครับสวยสวยดึงคันพุ่งเลย
โอ้ลูกตบ
นี่โอ้โห
เฮ้ยสวยมาก
ดึงคันพุ่งเลยว่อนตุ๊บมาเลยเนี่ย ฝุ่นฟุ้งมาเลยเหมือนกันตอนนี้ กดคันพุ่งเลยเมื่อกี้ กินกลางกินกลางเสร็จแล้ว
โอ้ตัวสวยว่ะ
มาอีกแล้วครับโอ้โหตัวสวยเลย ตอนนี้ขยับลงกินกลางครับช่วงนี้ เช้ากินริมเมื่อเช้า อืม
อัดให้โดด
มา ใสสวยเลย
มาอีกแต้มครับแล้วก็มาอีกแต้มหนึ่ง
สวยงามโอ้โห แจ๋วดูน้องแมวครับผม โอ้โหฮอตเฮ้ย ทำไมวะ กินสองคันปะนะ
สองคัน
สามคันนะนะ เฮ้ยดูนะคันกลางกินอีกแล้วโอ้โห เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยสองคันรวด
โอ้ไม่ติด
เฮ้ยเฮ้ยอยู่
โอ้อยู่ อยู่คันเดียว
หืม นี่ครับใสสวยเลยไปดูนะแมว
โอ้กินสองคันวัดติดคันเดียวครับ
กินสองสามคัน
นี่ นี่
สวยงาม
อืม
แรงตัววะ
มาแล้วนะครับมาแล้ว
ตัวแค่นี้โอ้โห
นี่ครับขึ้นพร้อมกันเลยของผมก็
มาแล้วครับปลาคู่ปลาคู่
ของผมก็ขึ้นมาพอดีแล้วก็ก็ขึ้นมา
นี่ปลาคู่ครับกับน้ำแมวโอ้โห
<laughs> สวยสวย
ใสสวย
นี่
สวยงามเฝ้านั่นไงเสื้อแดงๆอ่ะ
แมว นี่เหรอ
อืม
ซื้อของมั้ง
ไปซื้อของ
อืมโอ้สวย
ตีปุ๊บกินปั๊บตีปุ๊บกินปั๊บ ตัวสวยเลยครับตัวนี้ อืมสวยงามตามสองเรื่อง เอ้ยไม่อยู่ โอ้โห เย็ดโด ดูดูตัว ทาง YouTube เหรอ
อืม
เฮ้ย แมว
หืม อู้ ตัวใหญ่อีกแล้วมั้งเนี่ย
พอ
สวิงสวิง
พอได้พอได้ไม่ใหญ่มาก
นะ
ไม่ใหญ่มากสะบัดเฉย
โอ้ตกใจนึกว่าไซส์ใหญ่อีกแล้ว อืม
ตึงมือเลย แต่ก็ตึงมืออยู่
ไซส์สวยอยู่โบ้ได้อยู่ตัวนี้
โอ้โหสวยสวยสวย
โอเค
แจ๋วโอ้โห สวยงามครับตัวนี้โอ้โห
ฝั่งนี้ตัวใหญ่ว่ะ
ตัวใหญ่
เออ
อยู่หลุมนี้ว่ะ
แล้วก็ตีไป มีเบ็ดด้วยหลังรถ
สายตกสายตก เฮ้ย ตึงมือเลยว่ะไม่เอา มายังไงวะ เฮ้ย ปลาอะไรวะนะ ช่อนเหรอ หรือปลาดุก
นิ้น
ไอสัตว์เอ้ยจ็อกเกอร์ไอ้เหี้ย
โอ้ยนึกว่านิ้นใหญ่ ม้วนมาเลยครับ ม้วนมาแล้วม้วนมาแล้วนี่เจ้าถิ่น
มาได้ไงโอ้ย
โอ้หมานนี่มาถึงแล้วคลองหก อ่านี่ครับมาถึงแล้ว
โอ้โห นึกว่าปลาอะไรโห นี่ครับของแท้ โอ้นั่งดูตั้งนานนี่ ดึงยุบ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  ไอ้คันนี้ก็ดึงดูครับโอ้โห เนี่ยเปิดกล้องไม่ทันเป็นอย่างนี้แหละ เราก็คิดว่าปลาตะเพียนนะ แต่เนี้ยตัวปลานิลตัวสวยเลยโอ้โห จัดไป
อ๋อครับตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ หมดเวลาของผมแล้วเดี๋ยวผมต้องไปทำงานตอนเย็นเนาะเดี๋ยวกลับไปต้องไปทำปลา แล้วก็ต้องไปนอนนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันหน่อยนะครับวันนี้ผมกับนักกอล์ฟนะครับ อ่าเดี๋ยวให้นักกอล์ฟเอาขึ้นมาดีกว่าผมถ่าย
สองกระชังนะครับ
ครับสองกระชังอันนี้ของผมหนึ่งกระชังแล้วของนักกอล์ฟอีกหนึ่งกระชัง
กระชังนี้เต็มเหลือกระชังนั้นยังไม่เต็ม
<laughs>
โอ้โหกระชังนี้เต็มครับโอ้
โอ้โหเป็นไง
ย เอาไหนดีวะมันเขาเรา
นี่แหละกองนี้เฮ้ย นาน นี่ครับ
นี่ครับดูกระชังนี้
อืม
กระชังนี้เต็ม
ครับ
มาดูกระชังนี้
อันครั้งนี้จะคัดไซส์หน่อยคันนี้อันใหญ่หน่อยตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่
กระชังนี้ดำ
เออกระทางมันตูดมันเป็นไรไม่รู้น่ะ
โอ้โห
นุ่นนุ่นนุ่น เป็นไง โอ้โห
มาดูกระชังนี้ครับ มาดูกระชังนี้ครับ
นี่ครับสองกระชัง ตัวสวยครับ
นี่ครับนี่นี่นี่
โอ้โหอย่างนี้เขาเรียกหาบได้ไหมครับเนี่ย
โอ้ ย อันนี้
อย่างนี้เขาเรียกหาบได้ไหม
ไม่รู้ว่าหาบได้หรือเปล่า
<laughs> โอ้โห ตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมง แล้วก็ตามมาประมาณสองโมงกว่า
สองโมงกว่า
อ่านี่ครับตอนนี้ที่เวลาบ่ายโมงนะเนี่ยก็ โอ้โหแล้วก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย หกสิบกว่าตัวได้ไหมเนี่ย
โอ้ได้ได้
ได้เนาะ เนี่ย
ได้ครับเนี่ยกระชังนี้ก็ เกือบเกือบเท่ากันอ่ะ
ใช่
ครับไซล้วนๆ
โอ้โห ก็เดี๋ยวผมว่ากลับ กลับก่อนเดี๋ยวนะก๊อฟยังยังจะอยู่ต่ออีกสักพักหนึ่ง
ใช่ครับผมจะตกอีกสักแป๊บนึง
พอนักก๊อฟมาที่หลังผมไงเหยื่อยังเหลือ
ใช่
ครับผม
เหยื่อยังเหลือประมาณสักครึ่งถัง
ครับก็ผลงานที่ใช้วันนี้นะครับเป็นเหยื่อของ
น้าต้นครับเหยื่อบ้าตกปลาครับผมแล้วก็
ครับ ใช่ครับผม
ตะกร้อจิ๋วนายศครับผม
ครับก็
อ่า
นี่นะผลงาน
นี่นี่เลยตามนี้เลยครับผลงาน
ก็ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาเราลงคลิปก็จะได้รับชมก่อนใครนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วย ครับทั้งช่องสอกินเกลี้ยงและเมียกินปลา
ก็
Channel ด้วย
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวกลับก่อนนะครับเดี๋ยวดูปลามันเยอะเนี่ยเดี๋ยวทำอีกกี่ชั่วโมงไม่รู้เนี่ย
เนี่ยครับ
โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ครับผม
สวัสดีครับแล้วก็
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คลิปหน้าเจอกันครับ
ครับ
<coughs> ก็ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครับ อ๋อเมื่อกี้ น้าแมวแกกลับไปก่อน พอดีผม อยู่ต่ออีก น่าจะไม่เกินบ่ายสาม บ่ายสามสี่โมงประมาณนี้แหละเดี๋ยวรอลุ้นตอนบ่ายๆเพราะว่าวันนี้ผมหยุดงานพอดีส่วนน้าแมวคืนนี้ แกจะเข้าดึก แกก็เลยกลับก่อนขอกลับก่อน ก็ ส่วน สำหรับปลาที่ได้ก็ตามคลิปน้าแมวเลยครับ เพราะว่า เราใส่ คนละกระชัง แล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็มาส่งงานพร้อมกันกับน้าแมว ส่วนผมเดี๋ยวรอลุ้นตอนบ่ายอีกเพราะว่าปลา ปลาส่วนหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยแบ่งให้น้าแมวไปแล้วเหลือเก็บไว้ แต่ตัวสวยๆแต่ไม่หลายตัวเพราะว่าผม ผม กินคนเดียวกลัวมันกินไม่หมดส่วนน้าแมวแกหลายคน ก็เหมือนกับมาตามหาปลานิลให้น้าแมวครับ ก็อย่างที่ในคลิปที่เกริ่นๆไว้ครับหมายนี้ก็จะเป็นหมาย ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าคลองอะไรอ่ะมันต่อจากคลองระพีพัฒน์มาอยู่เยื้องๆกับ อยู่ตรงข้ามกับคลองหกครับ แล้วก็จะต่อ ต่อมาต่อยาวไปไปถึงคลองวังน้อย คลอง วังน้อยทางโน้นน่ะ ไม่รู้ว่า คลองจุดเนี้ยเขาเขาเรียกว่าคลองอะไร ส่วนน้าๆที่อยากมาตกนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ ใต้คอมเมนต์ในคลิป YouTube แล้วกัน ก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับก็สภาพหมายก็ประมาณนี้ เนี่ยครับ ลมไม้เย็นๆเมื่อกี้น้าแมวลงจุดนี้ผมลงจุดนั้นฝั่งนั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูง เดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อครับผมว่าบ่ายๆจะมีตัวหรือเปล่า โอ้โห สายแหวนครับสายลูกเกิดครับตัวนี้ ปล่อยครับเล็กเกิน หาอีกแต้มครับใจสวยครับผม เต็มปาก ลูกเกิดอีกแล้วครับช่วงนี้โอ้โห มายังไงนี่ลูกเกิดเนี่ย สวยครับผม โอ้โหสวยๆอีกแต้มครับโอ้โหกดคันอย่างแรงเลยตัวนี้ กดคันแรงมากเลย สวยครับไปชมตัวต่อไปครับผม มาอีกแต้มแล้วครับสวยๆ เต็มปากครับผมสองขอ สวยๆครับ นี่ แดงแป๊ดมาเลยสวยๆเลยตัวนี้ สวยงามครับผม ชมตัวต่อไปครับผม ก็ ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งแล้วครับเดี๋ยวเก็บของกลับกันดีกว่า กว่าผมจะได้กลับกว่าจะกลับไปถึงก็ประมาณสี่โมง เดี๋ยวให้ชมผลงานครับผม อ่านี่ครับผลงานของเราก็คือหลังจากที่เมื่อเที่ยง แบ่งให้น้าแมวไปส่วนหนึ่งแล้วส่วนที่เหลือผมเก็บไว้นิดนึงเก็บไว้ไม่เยอะพอดีมาตก ได้เพิ่มอีกครับ ไซส์สวยๆเลย ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปที่ไหนฝากติดตามรับชมผลงานด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับเหยื่อบ้าตกปลาครับผม นะครับถุงละสามสิบห้าบาท แล้วก็ตะกร้อจิ๋วนายศครับผมที่ผมใช้งานอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับหรือไม่ก็อาจจะมาซ้ำคลองนี้อีกเหมือนเดิม แต่เขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าคลองอะไรเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ใต้คลิป นี่ครับผลงานของเรา วันนี้ครับผมหลังจากที่เมื่อเที่ยงแบ่งให้น้าแมวไปเกือบครึ่งหนึ่งเกือบหมดแล้วแหละอันนี้ผมมาตกเพิ่มเอา สวยงามครับผมโอ้โหครับ ช็อตเด็ด เกือบจะเก็บของแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้ ดูดูครับดูอะไรช็อตเด็ด ไอช่อนครับ เต็มเงี้ยงเลยตัวสวยด้วย เบ็ดสองตัวเลยโอ้โหเฝ้ามาเอาเฝ้ามาทั้งวันเลยนะไม่โดน เมื่อกี้ดึงกระโดดเลย นี่ครับผม โอ้โห ช็อตเด็ดตอนจะเลิกครับผม ได้ช่อนส่งท้ายไปตัวหนึ่งครับผมสวยงามครับผม